ใช่ไหม
อ่ะแล้วตรงนั้นเขาลงได้ยังไงอ่ะ
ยังไง อ่ะเขาก็จับจับเชือกใช่ไหม
อ๋อ
ยังไงเขาชอบไง
อ๋อ
เอ๊ะถามหน่อยนะครับมันไม่ลื่นเหรอ
ดู
ไม่ลื่นนะครับ
อ๋อสาเหตุไม่ลื่นเพราะ
เป็นหินปูนนะครับผม
อ๋อ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ อุทยานแห่งชาติน้ำตกบัวตอง น้ำพุเจ็ดสี วันนี้วันศุกร์อ่ะแต่ทำไมมันคึกคัก บรรยากาศมีรถเต็มเลย นะ ช่วงนี้มันอาจจะใกล้ปีใหม่แล้วมั้ง แล้วก็นักท่องเที่ยวฝรั่ง นิยมมาเพราะว่าเขาชอบอเวนเจอร์นะ ประมาณนั้นนะ นะครับ นี่ก็เป็นแผนที่ คร่าวๆนะฮะแผนที่ของอุทยาน นะฮะ ตรงนี้ประมาณนั้น คุณแม่ก็เดินไปที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว เพื่อเอาสมุดเอาเล่มไปให้ปั๊มหน่อย ว่า ข้าพเจ้า มาถึง อุทยานแห่งชาติแห่งนี้แล้วนะ นะครับบรรยากาศอย่างนี้ดีชอบ ไม่ร้อนมากด้วยเย็นๆสบาย
มันไม่ชอบกิน
นะครับชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืม มาเที่ยว อุทยานแห่งชาติน้ำตกบัวตองน้ำพุเจ็ดสีกันให้เยอะๆนะครับ นะฮะนี่นะฮะบรรยากาศคึกคักดีมากเลย นะฮะ จะเห็นนะมีไกด์นำ นักท่องเที่ยวต่างชาตินะเนาะเขาก็ไปรวมมาอยู่ตรงนู้นแหละ ตรง ท้ายๆนู่นน่ะ ตรงนู้นน่ะ ตรงนู้นเขาเขียนว่าน้ำตกบัวตองอะนะ ประมาณนั้นเลย นะครับ โอเค นะ เดี๋ยวเราไปสักแป๊บหนึ่งดูสิคุณแม่ประสบความสำเร็จไหม อ่ะเรียบร้อย ได้แล้วได้แล้วได้ตาประทับแล้ว ถูกใจคุณแม่แล้วล่ะ ประมาณนั้นเลยโอเคนะ นะตาสวยใช่ไหม
สวย
นะดูซะ
ไม่ฉันดูว่าตรงนี้สวยเนาะวิวสวย
อ๋อ ลายเซ็นสวย ว้าวว้าวเลยบรรยากาศ นะดูนะฮะ นักท่องเที่ยวเรา ดีนะเราก็ชอบนะ
อืม
ให้นักท่องเที่ยวกันมากันเยอะๆอย่างเงี้ยดี
ใช่เอ้ยนักท่องเที่ยวก็ไทย
นะ ส้มโอ แปดสิบหกสิบ เนาะ กล้วย สามสิบผลละสิบ เป็นประมาณ ดูคุณแม่ หาน้ำให้หนึ่งโอ้น่ารัก อย่าใครน้อยน่ารักจริงๆก็ได้บรรยากาศ โอ้บริเวณนี้เขาก็มีมุมให้ให้เดินไปเที่ยวได้ นะสงสัยเดินขึ้นมาหรือเปล่า นี่ต้นไม้ใหญ่โตมาก นะบรรยากาศดี ประมาณนั้นเลยแม่ยังไม่ออกมา เขาพยายามปลูกดอกไม้ สีสันก็สวยดี อ๋อแคมปิ้ง อ๋อบริเวณนี้แคมปิ้ง แปลว่าเป็นลานกลางเต็นท์ เขาจัดลานกลางเต็นท์ให้บริเวณนี้นะครับ อ๋อ เข้าใจแล้ว กำลังมองหาอยู่ว่าเอ๊ะมีลานกลางเต็นท์ไหมมี อยู่ประมาณนี้แคมปิ้ง นะครับ ก็เป็น area บริเวณ นะครับ ที่ประทับวิมานแก้ว หล่อ ห้า
So I will choose the restaurant. Tomorrow I have very good one with tom yum next to uh,
สวยมาก ครับนี่มันเป็นต้นมะกอก เขายังไม่ตายนะ แต่ว่าเขาผัดใบอ่ะ เป็นลูกมะกอก อยู่ นะ เส้นทางลงไป นะชมน้ำตก นี่ไงคุณแม่
น่าเหรอ
ใช่
อ๋ออ๋อ
ใช่ไหมมีเอเวไง
เอาแล้วตรงนั้นก็ลงได้ยังไงอ่ะ
อ่ะเขาก็จับจับเชือกใช่ไหม ยังไงเขาชอบไง
อ๋อ อ๋อ
เอ๊ะถามหน่อยนะครับ มันไม่ลื่นเหรอ
ไม่ลื่นนะครับ
อ๋อสาเหตุไม่ลื่นเพราะ
เป็นหินปูนนะครับผม
อ๋อเป็นเป็นน้ำตกหินปูน
ใช่ ตามธรรมชาตินะครับไม่ได้สร้างมานะ
อ๋อ ธรรม ธรรมชาติเองเลย
อ๋อน้ำนี่ก็ธรรมชาติเลย
ธรรมชาตินะครับน้ำพุเจ็ดสีต้นกำเนิดอยู่ทางด้านนู้น
ต้นกำเนิดอ๋อมาจากน้ำพุเจ็ดสี เขาก็ไหลลงมาทางนี้
อืม
แล้วก็เป็นหินปูน นะครับประมาณนั้น โอเคนะครับนี่ก็เดินลงไปเรื่อยๆชมแต่ละชั้น มีกี่ชั้นครับ มีกี่ชั้นครับ
มีสี่ชั้นนะครับผม
สี่ชั้น
นี่ชั้นที่หนึ่งเนาะ
อ๋อชั้นหนึ่ง
สี่ทางด้านนี้
อ๋อเริ่มต้นนับจากข้างบนแล้วค่อยลดหลั่นลงไป
ใช่ครับ
อ๋อครับขอบคุณมากครับ นะโอเค เราได้ข้อมูลแล้วว่ารถเราเนี่ยมันไม่ใช่รถบ้านเป็นรถเก๋งก็จริงแต่ว่าเราเอาสายนอน ในรถเนี่ยก็สามารถที่จะเอารถลงไปได้ นะสอบถามแล้วเนี่ย ลานที่อยู่ข้างล่างนู้นน่ะ นะ ลานนู้นน่ะเป็นลานกางเต็นท์ไม่รู้เห็นไหมฮะท่านผู้ชม นี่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 ลานกางเต็นท์ตรงนี้สามารถที่นำรถลงไปจอดนอนได้ ถึงแม้จะไม่ใช่รถบ้าน ก็ใช้ได้ปลอดภัยนะครับอันนี้คือข้อมูลหนึ่งนะครับนั่นก็บอกน้ำพุเจ็ดสี แล้วคุณแม่ คุณแม่อยู่มุมนู้นนู่นคุณแม่ดูฝรั่งเล่นน้ำกันอยู่ตรงนู้นข้าพเจ้าลงไปทางนี้นิดนึง แต่คงไม่ขึ้นไปละมั้งเขาขอดูแค่ลำธารน้ำเนาะดูแค่ลำธารน้ำว่ามันมาจากน้ำพุเจ็ดสี เป็นแหล่งต้นน้ำเป็นน้ำตกที่ไหลอยู่พอได้เลยครับ อันนี้สะพานข้ามน้ำ <coughs> เห็นไหมฮะน้ำเนี่ยไหลมาจากน้ำพุเจ็ดสี ไหลลงมาทางด้านนี้ แล้วเขาก็ไหลต่อเนื่องลงไปทางด้านนู้น นู่นไหลไปเป็นน้ำตก อยู่ด้านล่างนู้น โอเค เส้นทางอ่ะเขาก็ทำได้ดีอ่ะเนาะที่จะสามารถเดินไปได้นะครับคนหนุ่มคนสาวขึ้นไปเลยสบเขาไปแค่ปากทางนะครับนู่นฝรั่งเขาเดินตัวปลิวเลยนะก้าวฉบฉวบฉวบฉวบระยะทางประมาณเท่าไหร่ร้อยห้าสิบได้ไหมเส้นทางศึกษาน้ำพุเจ็ดสีอ่าร้อยห้าสิบเมตรเขาเขียนไว้มุมมุมนะร้อยห้าสิบเมตรฝรั่งก็เดินกันแบบสบายเลยนี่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 ร้อยห้าสิบเมตรเนี่ยร้อยห้าสิบเมตรเห็นไหมโอเคนะน้ำพุเจ็ดสีอ่านี่คุณแม่มาอยู่ข้างหน้าเราแล้วเนาะโอเคนะครับบรรยากาศน้ำพุเจ็ดสีกับน้ำตกบัวตองนะครับ ประมาณนั้นเลย
他说太商业化，没有，好像真的是商业化，脏兮兮的，好像。
เป็นไงคุณแม่
เดินตรงนี้วนนี่ออกนี่วนนี่
ราคา
อืม
เดี๋ยวขอวนไปดูบ้าง
อย่าออก
คุณแม่บอกว่าอย่าเดินทะลุไปนะ ตรงนั้นน่ะกำลังซ่อมแซมเส้นทาง คงจะ <coughs> ไม่ซ่อมแล้วมั้ง ดูแล้วมัน หญ้า หญ้ามันเต็มแล้วอ่ะ ไม่มีงบ โอเคเข้าใจได้เลย แม่ นี่ต้นสอนแดงเหรอ ว้าว โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ต้นสอนแดงอยู่ไหนนะต้นสอนแดงเขาโชว์อยู่นั่นหน่อยหนึ่ง นะต้องรูปอ่ะ แต่เราไม่เห็นตัวจริงอ่ะ เนาะตัวจริงแล้วอ่ะ โอเค ประมาณนั้น ครับ โอเคโอเคเพราะนั้นเราเดินสำรวจบนเส้นทางนี้แหละ สะพานไม้นี่แหละ ก็บรรยากาศดีนะ นี่คือแหล่งน้ำ ที่เอา เทป เอาเชือกมากันไว้ ก็คงไม่ประสงค์ให้ใครลงไปเล่นอ่ะ นะครับเล่นเดาเอานะ แต่เข้าใจว่างั้น คงมีอ่ะคงมีคนบางคนที่เขาอยากจะเล่นน้ำตื้นๆบนนี้แต่แล้วมันขุ่น คงเป็นทำลายระบบข้างล่างเขา ก็ดูไม่เหมาะสม โอเคนะครับ โอ้โหน้ำ น่าไปดูน้ำพุนี่จะเป็นน้ำน้ำพุร้อนหรือเปล่า อุ้ยมีปลา ไม่มีปลา มีปลา มีปลา เห็นไหมครับ มีน้องปลาด้วยนะ ไม่ใช่ว่าไม่มี แต่ขอสัมผัสน้ำหน่อย น้ำเย็นนี่ ว้าวๆเลยล่ะ ปลา น้ำเย็นอ่ะ มัน ก็ไม่ใช่น้ำพุร้อนหรอกนะ เราผัดแล้วมันเย็น <laughs> หรือว่าข้างบนมันร้อน แต่ข้างล่างมันเย็น เขาไหลมาระยะหนึ่ง ประมาณสองร้อยเมตรอ่ะ โดยประมาณนั้น
So
โอเค อ๋อนี่ไง
it's supposed to be like
น้ำก็ไหลลงตรงนี้ มีเชือกราวให้จับ นะ แล้วก็ก็ ลงไปรูปนี้ละ ได้ยินเสียงน้ำอยู่ แต่เรามองไม่เห็น ก็ไม่เป็นไร นะ โอเค เป็นบรรยากาศ เป็นบรรยากาศ โอ้ น้ำตกชั้นที่หนึ่ง สวยงามมาก นะครับ ก็น้ำไหลตรงนี้ มาใต้สะพานนี้ นะครับ แล้ว เขาก็แตกเป็นสองทาง ซ้าย กับขวา ประมาณนั้น แล้วก็ไหลลงไป ที่ลาดตรงนี้ เนาะ ปึ๊บ โน่นเราพี่ให้จับ เดินเล่นได้ไม่ลื่น ห้ามเดินลงทางนี้อ๋อโอเคโอเคโอเคทางนี้ห้ามเพราะฉะนั้น แล้วให้ลงทางใดอ๋ออีกข้างหนึ่งสิ ซ้ายเนี่ยออกข้างซ้าย แต่ทางขวาโน เข้าใจนะเข้าใจนะ โอเค ตรงนี้ให้ไม่ให้ลงเพราะเอาเชือกกันไว้แล้วไม่ต้องลงแต่ลงข้างๆเชือกอ่ะ เห็นไหม นี่ เป็นน้ำตกหินปูนไม่ลื่น นะครับ นั่นเดินเราช่องนี้ เดินออกไปช่องนี้เพื่อไปเล่นอีกช่องหนึ่ง ประมาณนั้นนะ ตอนนี้ห้ามลง นะโอเคนะ เห็นคุณแม่รอให้อาหารปลาอยู่ตรงนู้น ไกลๆนู้นน่ะ เห็นไหม นี่คุณแม่นั่งรออยู่ตรงนี้โอเคเดี๋ยวเราไป ก็เป็นบรรยากาศ รอบๆนะครับ คุณแม่รออยู่ที่อ่างปลา ตรงนี้ นะมีปลาหลากหลาย ดูสิ ปลาพวงไหม ปลาอย่าง อ๋อปลานิลเหรอ ไม่ใช่ เออ เขาเรียกปลาอะไรเนาะ ปลาแบบนี้เขาไม่กินกันนะนะ ประมาณนั้นเลย เรียกชื่อไม่ถูก โดยธรรมชาติ นะ น้ำไหลมาทางไหนก็ไม่รู้ แต่ดูใสดีมากเลย หูนั่นตัวดำเบ้อเลย ตัวดำตัวใหญ่ คุณแม่นั่งรออยู่นี่ นะ ว้าวว้าวเลย โอเคชมคลิปนี้เราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe กิ้งกลิ้งช่องสันต์สนคนชอบเที่ยวไปเรื่อยๆแล้วก็มาเที่ยวอุทยานแห่งชาติ บัวตองน้ำตกบัวตอง น้ำพุเจ็ดสี กันให้เยอะๆนะครับเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวอุทยาน ของบ้านเรานะครับ